ขณะนี้เรากำลังเดินทางมาเยี่ยมชมปราสาทตาพรม
ที่บางปราสาท
ตาพรมนะครับ
ที่บางปราสาท
เอาล่ะ
เมื่อมันหากันยากว่าลงไปทางล่างมัน
ลงมาทางนี้พอ
เดินดีๆนะครับห้ามย้อน
เดินไปแล้วไปเลยนะครับไม่ต้องย้อนกลับ
พญานาคหัวไปซ้าย
มองอยู่ทางก้นหมดแล้ว
เขาสนใจมากๆปราสาทนี้คือสนใจเรื่องต้นไม้ หลากไม้ต้นไม้ที่ปลูกขึ้นข้างบนปราสาทต้นที่ปลูกขึ้นข้างบนปราสาทนะครับไม่ใช่ต้น พยุงไม่ใช่ต้นไม้ตะเคียนไม่ใช่ต้นสักก็ต้นไม้นี้ครับชื่อต้นไม้สะปวงครับต้นสะปวงคือต้นไม้เนื้ออ่อนครับครับผมขึ้นไม่ใช่ขึ้นเองครับต้นไม้คืนมาได้นะครับต้นนี้คือขึ้นเลย
บางอันเขาก็
ครับ แก้วมันหักไปแล้วกินแล้วมันตี เวลาหน้าฝนมันค่อยๆคืนไปเรื่อยๆมันค่อยๆเข้าไปในหิน เวลาเข้าไปในหินแล้วได้รับความเย็นนะครับได้รับความเย็นจากก้อนหินแล้วทำให้ต้นนี้มันปลูกขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตรงนี้นะครับคือโดนพังทำร้ายโดยระเบิดนะครับอีกแบบนะครับอีกที่หนึ่งนะครับโดนพังทำร้ายโดยธรรมชาติกับระเบิดคือหนักเหมือนกันครับหนักเหมือนกันเลยนะครับครับผมตอนนี้ขอทุกท่านนะครับค่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอต้นไม้นะครับต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะครับคืออยู่ข้างในนู้นทั้งหมดเลย
เดินแรงๆไม่ได้หรือทำไมเดินค่อย
ๆเดินแรงๆเดี๋ยวจะหมดแรง
ๆคลิกคลิก
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อะขึ้นตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยไปเราไปดูต้นไม้
ต้นนี้มีสองต้นนะครับไม่ใช่ต้นเดียวต้นที่อยู่ข้างในเรียกว่าต้นสะเลาแล้วจะมีต้นไทรมากรอบกับอีกต้นหนึ่งทำให้ต้นนั้นไม่มันก็ลุกขึ้นไปไม่ได้นะครับไม่นานเดี๋ยวจะตายแล้วนะครับเพราะต้นไทรมันมีรากมันเยอะมากเลยนะครับเอาดูตรงนี้หน่อยครับคุณแม่ครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นที่นะครับผมคืออายุไม่มากนะครับเป็นต้นสุดท้ายแล้วนะครับพูดถึงต้นนี้นะครับอายุประมาณแค่200 ปีเท่านั้นต้นนี้เรียกว่าต้นสะปวงครับต้นสะปวงนี้นะครับคือตัดไปทำโต๊ะตูสร้างบ้านทำอะไรไม่ได้แล้วคือตัดต้นนี้ตากแดดไว้ประมาณแค่ 2-3 เดือนต้นนี้มันค่อยๆนะแห้งเวลาแห้งแล้วมันจะเบาขึ้นเบาขึ้นนะครับเอาไปลอยน้ำได้เลยนะครับลอยน้ำได้ต้นมันมีแต่น้ำหลักมันมีแต่น้ำเท่านั้นเลยแต่พูดถึงข้างในเนี่ยมันเหมือนต้นงิ้วนะต้นงิ้วแต่ต้นงิ้วมันมีน้ำแต่ข้างในมันเหมือนกันนะครับแบบมันผุพังไปเร็วมากมองไปเห็นไหมมีหมดกินไปหมดเลยนะครับกินแต่ข้างในแต่ข้างนอกไม่ได้กินนะครับนี่ประเภทต้นสะปวง ต้นสะปวงครับต้นอย่างอื่นไม่สามารถจะมาปลูกได้เพราะต้นอย่างอื่นมันจะต้นที่แบบแข็งแรงมากๆเลยก็ต้องการน้ำต้องการดินต้องการชุ่มชื่นแต่ต้นนี้ไม่ต้องการอะไรครับเพราะต้นนี้มันจะมีน้ำอยู่ในนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มันเป็น
นะครับผม
คล้ายๆกับมันเป็นต้นกาฝาก
ใช่ครับผมโอเคเอามองไปข้างบนนะครับมีลำพึงครับลำพึงเยอะมากเลยนะครับอยู่บนต้นไม้นะครับ
ต้นพึ่งเยอะๆ
ชื่อต้นอะไร
ต้นสะปวงครับต้นสะปวงครับชื่อต้นสะปวงครับ
จริงๆไหม
อะไรครับ
พึ่งจริงๆไหม
อีหลีเหรออีหลี
จริงครับไม่ใช่
ต้นพุ่งบางเขาเลยห้างเพิ่งดารามากเลยห้างเพิ่งนี่ละ
รังพึ่งจริงรังพึ่งปลอม
รังพึ่งจริงครับจริงจริงครับของจริง
จะมาใส่ไหมใช่ไหม
มา
ไม่ใช่มันอาศัยมันมาอาศัย
มียาเขาเก็บน้ำผึ้งมาขายให้เราเนี่ยเขาเดินตามเรา
นี่ก็อายุยายต้นสะพวงนี่ต้นสะพวงต้นไม้นี่ก็อายุ300กว่าปีนะครับต้นไม้นี่นะปราสาทตาพรมนี่คือสมัยก่อนปราสาทตาพรมนี่ก็พันปีนะครับ ปราสาทนี้ก็สร้างออโตแม่เจ้าชัยละมันที่7นะครับ
ที่7
ใช่สร้าง ชัยละมันที่7ปราสาทนี้คือ1 กิโลนะครับอยู่ทางเดินไปทางตะวันออกถนนหน้ากำแพงหล่อปราสาทนี้นะครับ1 กิโล นี่ถ่ายรูปไดโนเสาร์นู่นต้นนู้นนะครับ
เฮ้ยไดโนเสาร์
ใช่นู่นสวรรค์ที่3นู่นถ่ายรูปไดโนเสาร์
ลงไปเบิ่งไดโนเสาร์
ใช่สมัยก่อน
โอ้เขมรมี
ไดโนเสาร์ ถ่ายรูปก็สวยไดโนเสาร์ครับ
来这里百年好合的树来拍一下。
อันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์ของไต้หวันนะครับนี่ มีแต่คนสวยๆมาเลย แต่ตัวเล็ก ตัวเล็ก
สวยถอยกันพี่อยู่ทางนี้ก็สวย
<laughs>
นี่ก็เป็นปรางปราสาทตาพรมนะครับเป็นปรางปราสาทนะตรงนี้สมัยก่อนก็เป็นรูนี่เป็นเพชรเป็นพลอยนะครับเก็บหมดเลยตรงนี้เป็นก้อนพระแม่เจ้าชัยละมันที่7นี่หลังนี้นะ ไปมาทางนี้คือ ก็500 กิโลกรัมก็หมดเลยนะครับเพชรพลอยสมัยก่อนนะ จึงเงินฝรั่งเศส
คาเมรุดออกไปวะ
สมัย
คาเมรุดออกไป
สมัยเงินฝรั่งเศสฝรั่งเศส ใช่ออกไปหมดเลยครับ500 กิโลกรัมนะหมดเลย สมัยก่อนนะ500 กิโลกรัมนะเป็นพลอย
อันนี้เป็นที่อยู่ของทองคำ
เพชร ไดมอนด์
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทองคำอยู่ตรงนี้นี่ตัวนึง อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ ห่อหุ้ม พระพุทธรูปปรางอะไรต่างๆนะครับที่
พิมพ์ชนกทางนี้นะคะพิมพ์ชนกเด้อสบายดีทางนี้เด้อพิมพ์ชนก รัศมีทางนี้เด้อ พิมพ์ชน
ก็มี
ก
หลายชาติหลายภาษาเข้ามาจีนเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันรัสเซีย ฝรั่งเยอรมัน เข้ามาหมด
นี่ก็เอาธรรมดายังไงพอเหมาะ เอาล่าง เอายัง
ก็ได้แต่คำเล่าขาน แต่สิ่งดีๆเขาเอาไปหมดแล้ว เหลือไว้แต่
那个离开天津那个，你知道那咋回事？那个就是藏宝石那个，就是那里面
เหลือไว้แต่ซากปรักหักพังของเก่า ของที่เอาไป
ไดโนเสาร์ผมใช่ไหมสมัยนั้นไดโนเสาร์ยังมีอยู่
ไดโนเสาร์มาทำ
ปลูกขึ้นที่หลังครับปลูกขึ้นที่หลังแล้วมันทำให้ตัวนี้มันแปลกมากเลยนะครับเป็นแบบจินตนาการของต้นไม้แล้วนะครับแล้วทำให้นักท่องเที่ยวเป็นร้อยเป็นพันคนเข้ามาแล้วผ่านตรงนี้ไม่ได้เลยต้องมาดู แต่ทุกคนได้ยินว่าต้นไม้
คนไม่ได้ตกแต่งอะไร
ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ตกแต่ง
เป็นอะไรนะเป็นรูปอะไรนั่น
เป็นรูปอัปสราโผล่นะออกมาตามหลัง
โอ้นั่นใช่ใช่
ยิ้มยังหวานมาก
อัปสราสวยก็เลยโผล่มาให้คนเห็น
ช่องประตูหน้าต่างของนางอัปสราออกมายิ้มให้ผู้ชมให้นักท่องเที่ยวนะครับ ขอให้โชคดีกันละกัน
อันนี้หากไม้เนี่ยมันเห็ดเป็นหน้าต่างให้นางอัปสราออกมาโดยอันธรรมศาสตร์สร้างสรรค์
เข้าไปทำอะไรครับเพราะตรงนั้นนะครับเป็นที่สะเดาะเคราะห์นะครับผมแต่ว่าถ้าเรามีอะไรเกิดขึ้นอยู่ในร่างกายของเราหรือมีเคราะห์นะครับอยู่ในร่างกายของเรานะครับปีปานะครับ10 ปี 5 ปี 6 ปี 1 ปี 2 ปีที่เราไม่เคยไปสะเดาะเคราะห์เราเข้าไปแต่ท่านเข้าไปแล้วขอท่านอธิษฐานก่อนนะครับอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วขอท่านตบอกเรา3 ครั้งตบอก3 ครั้งแล้วท่านหายใจให้นะแรงๆหน่อยนะครับทำให้เรามันสดชื่นมีแรงนะฮะเดินต่ออีกได้นี่ทีหนึ่งที่สองเวลาท่านเข้าไปแล้วนะครับผมห้ามนะตบอกแล้วห้ามเดินย้อนกลับมาทางเดิมเพราะว่าสิ่งไหนที่ไม่ดีมันจะไล่ลงออกนอกจากตัวของเราแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับมาทางเดิมสิ่งนั้นมันจะกลับมาคืนเพราะฉะนั้นตอบแล้วขอท่านทะลุไปนู่นเลยนะครับทะลุไปนู่นเลยนี่ที่สะเดาะเคราะห์นะครับในศตวรรษที่12มาถึงศตวรรษที่18ตรงนั้นคือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนเวลาเขาออกไปในมาในเขานอนอะไรเงี้ยทุกคนต้องมาขอตรงนี้ก่อนต้องมากครับผมขอศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก่อนนะครับทำให้เราออกเดินทางก็โดยการปลอดภัยนะครับครับผมนี่คือความเชื่อของคนโบราณหรือคนสมัยก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็เสียงยังดังแต่ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์คือเหลือแต่ความเชื่อของเราแต่ตอนนี้ท่านเข้าไปลองดูได้เลยนะครับเป็นที่สะเดาะเคราะห์นะครับครับผม
เดินขึ้นบันไดก็ออกไปเลยใช่ไหม
ครับไปเลยครับไปเลยครับ
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยหรือตรงไหน
นี่ห้องนี้นะ
ห้องนี้เหรอ
ครับห้องนี้
แล้วก็ออกมาทางนู้นเลย
อ๋อไม่ครับ เข้าไปตรงนี้ก็ออกไปนู่นเลยเดี๋ยวก็จะกลับมาเจอกันกันเองนะครับครับผมมีแค่เดียวครับเดียวครับ
น้องทราเวลสะเดอกเคราะห์นะคะนี้ค่ะสะเดอกเคราะห์นะคะอาจารย์เอาทุกข์เอาสุขเอาโรคเอาภัยให้หายนะคะ
ไม่ก็เอาตัวโสโลไพ่ก็เอา ไม่เอาไม่เอา
ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยให้หายนะคะสะเดอกเคราะห์แล้วไปแล้วกลับมาทางเดิม
ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะครับ แต่ไกด์เขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ ไม่มีแก่น ก็จะเป็นพวกอุ้มน้ำเอาไว้นะครับเวลา ตายมาต้นตายมาก็จะทำให้ลักษณะคล้ายๆกับต้นงิ้วบ้านเราแต่สามารถอมน้ำได้มากกว่านะครับ อมน้ำได้มากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะ กำลังจะตัดทำลายไปบ้างเพราะว่า มันอาจจะล้มทับนักท่องเที่ยวก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็เป็น รอยที่เขากำลังจะ ตัด
เห็นต้นไม้ปลูกขึ้นอยู่ข้างบนปราสาทครับตอนนี้เรียกว่าต้นชะปวงครับ SPUNG ครับเป็นต้นไม้เนื้ออ่อนนะครับอ่อนมากๆเลยนะครับตอนนี้คือปลูกขึ้นอยู่ข้างบนปราสาทได้โดยที่มีนกแก้วกินเม็ดแล้วมาเกาะทิ้งขี่ทิ้งแล้วทำให้ต้นนี้มันปลูกขึ้นมาได้ตอนนี้นะครับผมเกิดตัดแล้วไปทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะครับมันเบาลงเบาลงครับปราสาทนี้คือได้บูรณะโดยคนอินเดียประมาณ6 ปีมาแล้วแต่ยังไม่เสร็จเลยครับ อ้าวครับตอนนี้คือท่านใดพักผ่อน
อีกจักรจันทร์ที่ทั้งโขกบ้านนะมันคือแหล่ง
อันนี้ ไกด์พิมพ์ชนกจะพาไปดู ภาพแกะสลักที่สวยงามที่สุดในประเทศแคนโบเดีย วัดสั้น ก็มีประชาชน หลายชาติหลายภาษาเดินทางมาดู และที่นี่มีแมงอีด้วย
อุดมสมบูรณ์
คนไปแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
เขาพัฒนาขึ้นจ้ะสมัยเด็กกี้เนี่ยขี่รถเขามาจอดเบิ้งพี่รถด้วยค่ะ ประมาณ10บ่ทันหอด10 ปีที่แล้วจอย9 ปีที่แล้วเขาเริ่มประมูลเขาเริ่มเห็น
ส่วนประเทศไทยนี่เข้ามาสัมปทาน
เป็นระบบนะ
มาเลื่อยไม้นี่ ฟันเลื่อยพังหมด เพราะว่าเลื่อยไปก็จะไปโดน ลูกปืน เลื่อยไทยนี่สู้ไม่ได้เลย ก็เลยพากันยกกลับ นะครับ คนที่เข้ามาก่อนมาตัดไม้
ปราสาทนี้ครับอีกนี้นะครับยังคุณภาพยังแข็งแรงยังดีมากยังไม่ผุพังไปไหนเลยนะครับแต่อิฐนี้เวลาเขาเอามาสร้างปราสาทนี้สำหรับทำเป็นกำแพงอย่างเดียวหรือทำเป็นรังค้าสำหรับคันแดดคันฝนแต่ว่าถ้าเอามาแกะสลักไม่เคยได้นะถ้าไม่เคยได้ไม่เคยสวยไม่เคยงามแต่เวลาเขาแกะสลักคือเอาหินทรายนี่แหละครับเอาหินทรายมาแกะสลักนี่คือเป็นลายดอกไม้ลายดอกไม้ตรงนี้คือเป็นลายผ้าถุงครับผ้าถุง มันขึ้นนะครับแล้วมันลงมาลายผ้าถุงครับสวยมากๆข้างบนนะครับคือมีช่องที่รับนะครับผมคือแสงสว่างจากข้างนอกเข้าไป
สมัยเก่าจะว่าเด้อ สินคือกันเด้อเนาะ
บรรทรายสรี
แกะแล้วก็มา
ข้างในไม่ใช่เป็นที่อยู่ข้างในเป็นที่ประกอบพิธีกรรมเป็นที่จุดธูปเทียน
มาแก่อยู่นอกเขาบอกว่า
แกะแล้วก็จะเอาไปติด
ตรงนี้เดี๋ยวว่าถ้าเรา หนุมานครับ
อ่า
ตาเดียว
ที่อยู่ข้างในครับเป็นของโบราณ
ตาเดียว
เป็นของใหม่
ย้อนแสงเลย
จะทำมาประมาณครับผม3-4ประมาณ30 ปีมาแล้วนะครับ
เทกันไหม
ไม่
ตัวเสียงแบบนั้นใช่ไหมขโมย
เพิ่นสิถ่ายรูป
ตัวนี้ ก็ บอกว่าสวยเป็น อีกแห่งหนึ่ง ไกด์บอกว่าเป็นการ
อ้าว
แกะสลักได้สวยงามว่างั้น
มาก่อน
อันนี้แดดนะครับยัง ทำให้มันชัดมากๆเลยเมื่อกี้เราถ่ายด้านหน้านี่เป็นด้านล่างนะครับด้านล่างของปราสาท
Over here, better also, yeah, please stand here already.
เราไปยังไงไป เรากลับใช่ไหม
Yeah, over here.
เอาได้ล่ะรัศมี
โอเคครับตรงนู้นนะครับตอนอยู่ด้านล่างครับด้านล่างมันจะเดินออกไปข้างนอกได้เลยเห็นไหมครับเทวดาสององค์นู่นเลยฮะเห็นไหมครับผมลอยตัวกลางเลยนะครับ นี่คือเป็นเรื่องรามเกียรติ์นะครับติดต่อจากเรื่องของปราสาทนครวัดมีพระรามกับพระละมีหนุมานนะครับครับผมมี
แล้วเมืองไทยเลยเป็น
ลูกศร อะไรครับ
เมืองไทย
แมน
เมืองไทยเป็นผู้แต่ง
เชิญแล้วครับเชิญมาทางนี้เลยครับ
ที่เป็น